วันนี้อากาศดีจังเลยนะ อ้าว สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้อากาศดีไหมคะ วันนี้คุณครูน้ำพาเด็กๆมาที่สวนสาธารณะค่ะ วันนี้คุณครูน้ำมีเกี่ยวกับแบบฝึกหัดมาฝากเด็กๆด้วยนะ แต่จะเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูน้ำก็มีแบบฝึกหัดสาระคณิตศาสตร์มาฝากเด็กๆนะคะ ก็คือให้เด็กฝึกสังเกตนั่นเองค่ะ ก็คือให้เด็กๆวงกลมล้อมรอบรูปภาพที่อยู่ใกล้กันนั่นเองค่ะ เด็กๆดูสิคะว่ารอบๆคุณครูน้ำมีต้นไม้อยู่ทั้งสองข้างเลยค่ะ แล้วเด็กๆลองสังเกตดูสิว่านกตัวไหนนะคะที่อยู่ใกล้กับต้นไม้ ดูสินกตัวที่หนึ่งใกล้หรือเปล่า นกตัวที่สองล่ะคะ ตัวไหนใกล้คะ ใช่แล้วค่ะ ตัวที่หนึ่งนั่นเอง เด็กๆวงกลมเลยค่ะ หน้านี้นะคะจะมีด้วยกันสี่ข้อค่ะเด็กๆ ค่ะ เปิดไปหน้าต่อไปนะคะ หน้าที่เก้าค่ะ อันนี้นะคะจะให้เด็กๆกากบาททับภาพที่แตกต่างจากภาพอื่นค่ะเด็กๆ ตัวอย่างของคุณครูเลยนะคะก็คือใบไม้นั่นเองค่ะ ใบไม้ของคุณครูมีด้วยกันสี่ใบนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูซิว่าแต่ละใบเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ดูซิภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง ภาพที่สาม และภาพที่สี่ค่ะ ดูภาพไหนนะที่แตกต่างกัน อันไหนนะ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ที่แตกต่างกัน เพราะอะไรนะ ก็เพราะว่าใบนี้นะคะ ก็คือเขามีลายแตกต่างจากภาพอื่นค่ะเด็กๆ จากนั้นเด็กก็กากบาททับลงไปเลยค่ะ มีด้วยกันนะคะ สี่ข้อเหมือนกันค่ะ ค่ะ ต่อไปหน้าสุดท้ายแล้วค่ะ หน้าที่สิบนั่นเองนะคะ หน้านี้นะคะก็คือให้เด็กๆกากบาททับภาพที่มีความจุที่สุดนะคะ ความจุก็คือสิ่งของที่สามารถใส่ได้ไปเยอะๆนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูสิคะว่ารูปภาพที่หนึ่งกล่องนมไหนนะที่สามารถใส่ได้เยอะที่สุดอันไหนคะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง แล้วก็ภาพที่สาม เชิญคุณครูด้วยค่ะ ภาพที่หนึ่งเองใช่ไหมคะ ที่สามารถใส่ความจุสามารถใส่นมได้เยอะนั่นเองนะคะ เด็กๆก็กากบาทลงไปเลยค่ะ หน้านี้นะคะจะมีด้วยกันห้าข้อค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สำหรับมาเที่ยวสวนสาธารณะวันนี้สนุกกันไหมคะ ถ้าสนุกอย่าลืมกลับไปทำแบบฝึกหัดที่คุณครูน้ำให้วันนี้นะคะ มีด้วยกันสามหน้าเลยค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูน้ำขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย